ดอก แต่ว่าแถวสามแถวสี่อีแม่เอ้ยมีแต่อีหำใหญ่ๆวัดทอง
โอ้ยบอกไปทั่วหลาย
ก็ได้เอาไปทั่วเดี๋ยวนี้พอง่วเจ้าภาพตื่นมันทอง
เป็นยัง
ตื่นกระเทยกันแล้ว
โอ้ย
อยากให้เห็นย่านพันเลือกทหารหัวหน้า
เป็นยังครับ
หางเครื่องมายิงเขาลากกลับบ้านบุกจากบากเลยวันทอง
เขาคือหอดพ่อคือหอดแม่ไปสละ
มันว่าได้ลากคือหอดพ่อหอดแม่
เป็นยัง
มันลากไปคัดเลือกทหารนี่เร็ว
โอ้ยเนาะพระเอกเตอร์เอพิซิตรองแชมป์หมอลำไอดอลซีซั่น 2 แมนครับ
พระเอกแต่พี่สี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไอายครับสวัสดีครับ
เอาเมื่อบอกเป็นตะกุตีปากพระเอกให้ทอง
ห่วย
สีมาเอิญอายจังหนาใจมีเกียรติทรงผมหนูในเปียง
โอ้ยเนาะผมกับแม่นนี่ดอก
ไปหยัง
แต่ว่าสันใหญ่ใหญ่ แต่ว่าข้างล่างหน้าออกนี่ผู้สาวศรีสะเกษมากโลดไป
อย่าปากเฮ็ดให้ถอคนสิหูน้ำ
เราเป็นผู้ชายที่พี่น้อง
ว่าสันไงจังไหนเนาะกูลากรถแต่ลงมาฟังลิ้น รถสามขั้นสี่ขั้นแต่มาลมอยู่หม่องเดียวหันนี้เนาะ มื่นเศร้าแจ็คสิออกได้บ่ออกได้ว่าหันถอ เตรียมไว้รถได้หัวหน้าอันเจ้าภาพเอ้ยรถแมคโครน่ะไม่ทะลึงรถลูกข่อยคือ อันพระเอกเลยอ่ะพี่ตี
แม่นครับผม
เอาว่าเป็นคนใส่กัน
ผมเป็นคนธรรมดาได้นี่ครับ
เอาเป็นหมาที่สั่น
โอ้ย
ผมเป็นคนอีสานบ้านเฮาสะดอก
เอาเป็นคนใส่ค่ะ
เป็นคนใต้ครับเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับคนใต้คนใต้
เอาคนตายเมียก็จะลองเพลงปิ่นมาที่
โอ้ยคนใต้สะดอก
โอ้คนตาย
แม่นครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยยุติหัวหน้า
ว้ายผู้บ่าวสวนยางภาคใต้ได้นี่ครับ
เอาใส่แล้วไปจะไหนได้ล่ะครับเพ่ง
เดี๋ยวใส่พระเอกเต้ยเบาสู่พี่น้องฟังว่าใส่ปุ๋ยไข่มุกแล้วเป็นยังไงแต่ว่าเบาไต้ได้อล่ะให้พี่น้องได้เรียนรู้ภาษาไต้ไปนำ
เดี๋ยวหัวหน้า
ไม่ยัง
ให้เขาเอาไต้พี่น้องมาสีหูเลี้ยง
เอาเจ้ากระเปียตัวเจ้าเคยไปเห็นงานที่ภาคใต้อยู่ไหม
เออเมียนแต่ก่อนฉันเป็นกะหรี่อยู่พุ่นล่ะ
เป็นยังคือเศร้า
น้ำท่วมคนเลยเศร้า
โอ้ย
เอามาลาเมียติดแดง
ได้ครับคือบ้านน้องเต้ยนี่ปลูกยางพารากับปาล์มน้ำมันครับ
อัน
ครับ
แล้วว่าคือบ้านน้องเต้ยนี่ปลูกยางพาราและก็เฮ็ดปั๊มน้ำมันพะนะพี่น้อง อย่างมัน
โอ้ยปั๊มน้ำมันสนอกบ่แม่นปั๊มน้ำมัน
โอ้ปั๊มน้ำมันเทมึงหูกูไปยังลนลมเหมือนเลย
ใช้ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกผลผลิตทางการเกษตรดีมากๆครับ
ครับ
แล้วว่าใส่ปุ๋ยตาเลือใบไข่มุกผลผลิตทางการเกษตรดีปักคัก
โอ้คือสม
รับรองว่าผาดกะหรี่เก่า
ใส่เขาก็ได้ใส่อ้อยก็ได้ใส่มันสำปะหลัง ครับ
ไว้เว้าใต้ลาวแม่นบ่
มันเอาไต้กูไม่เว้าแล้วกูสิว่าอังมาที่นี่
ขอโทษหลายๆครับพอดีลืมข่าวครับ
โอ้ย
ภาษาไทยเมจะเนี่ยพอดีลืมข่าว
มันเข้าป่าหรือเปล่า
เบาใจเบาใจ
ใส่ไส้อ้อยก็ได้ไส้ข้าวก็ได้ไส้มันสำปะหลังก็ได้หรือว่าพืชทางการเกษตรทุกๆอย่างเลยครับ
ครับ
รับรองได้ครับว่าพี่น้องจะมีผลผลิตตรงตามสโลแกนของเราครับปุ๋ยตาเรือใบไข่มุกชายน้อยงามทนพ้นดอกพี่น้องจะมีกำไรจังหู้จังหันรับรองว่ามีเงินข้าวบานเต็มตุ้งเต็มทั้งเจ๊กๆเลยครับพี่น้อง
ครับผม
คืออย่างมันว่าล่ะพี่น้อง
เอาคือบ่เป๋
สิไปเปจังได้เดี๋ยวเว้าเงี้ยปัญหาผ่าพระเวทไม่หู
เอาหน่อยๆจังหู้จังหันแจ๊กแจ๊ก
เอายังไงมองไหน
แปลว่าอะไร
อันแก้แก้ข่อยก็หูแต่ว่าขันจับจับหูลุก
โอ้ยเนาะ
จับจับแต่ต้องไปเจอกันที่ข้างคันแท้มัน
เพราะว่ามาขายปุ๋ยซื้อ
มาขายอย่างค่ะ
ลำน้ำมูสอดแยงพร้อม
เอาแล้วน้ำมูสอดแยงพร้อม
แมนครับ
อีเมเอ้ยมูเจ้าจะเปล่าเนี่ยเด้อข่อยสิผ้าฟังว่าคนไต่มันสิล่ำภาษาอย่างชูเฮาฟัง
ไม่ได้ลำใส่แคนนะครับคุณน้อย
เอาได้ลำใส่อะไรล่ะลูก
ลำใส่ไม้ครับ คนหัวอยู่นะ
เออหัวเจ้าน้อยมึงกระถือกูตี นับมือนับวันกูเริ่มสิตกงานไปหนาเลย
เอาสวดๆไปเอกเตยนะครับเดี๋ยวไปเอกเตยไปได้นะครับผมครับสวดๆครับ
มันปลูกอีหยังผู้ใดมาตั้งอีหยังเจแม่ไป
ปลาแดกเพิ่นจะมาขาย
ปลาแดก
แมนครับ
คือบอกมาแจกก็มาขายให้หยัง เดี๋ยวบาง
เอาโฆษณาให้เพื่อนแน่เอาโฆษณาให้เพื่อนแน่
โฆษณาโฆษณาปลาแดกมันสีอย่างหยังปลาแดกก็ค่ะปลาแดกนี่ละพงเข้มเข้ม
เฮ้ย เรียกว่าจังสั้นโฆษณามันต้องขายได้ตัว
ว่าเรียน พี่น้องคะ เมื่อนี้ที่นั่นศิลปินผู้ไทยมีปลาร้าตาวิรพงษ์มาขายค่ะจะจำหน่าย3 ขวด 100เป็นว่าผู้น่ะ
ครับผม
พี่น้องเอ้ย
เป็นจังไรเนี่ย
ก็พืชปลาแดกวิรพงษ์เนี่ย
จังไรครับ
ฉันสิเว้าสู่ฟังปลาแดกวิรพงษ์กินพี่เสียพอดน้อง
ฟ้า
กินน้องเสียพอดพ่อพอดแม่โอ้จะมาเสียโคตรพ่อโคตรแม่เนี่ยไหนกันยังวะ
เสียบซื่อๆก็ได้ดอก
พี่เนี่ยว่าเจ้าใส่ข้าวขัววันเถอะ
เขาจะเอาเพชรยังไงเอา
เอาหัวหน้าเอาเรื่องปลาร้าวิรพงษ์นะคะใส่ต่ำกะนัว
ครับผม
ใส่ออมกะนัว
โอ้
ใส่ย่ำกะนัว
ป้า
แต่ว่าใส่เก่งหน่อยบางแรงเข้มเข้มกินแต่ว่า
เข้มยังไงนี่
ออกมาเข้มกันเลยของเกียร์ลงถ้วยหนึ่งเป็นไหมเนาะ
เดี๋ยวสิมีพนักงานงานกับนายครับผม
เดี๋ยวสิมีพนักงานยาจะได้ซื้อรถพี่น้องซื้อรถซื้อรถ
ไปนั่น
แต่ซื้อเรากินกันไรก็นั่นดอก ภาษาหน้าประเด็กซื้อซอยมุกข่อยแดงเดี๋ยวนี้มันแตกครับรถตู้พญาวี่อะไรอยู่
มันบ่เมาคือยังเรายังเบียร์ซะดอก
ยังต่อ
มันบ่เมาคือยังเราจังเบียร์
ไปกินให้เมากับเมาเนี่ยขาเนี่ย
คือสิเมา
ย่องถือไป3 ขวดเรียกว่าหัวตีดิน พูดแล้วพูดเรื่องบานพูดแล้วก็ยังห้องอยู่ตัว
ไปลงไปสิมาขายสนิทไปลงไป
อ้าวสิมาอะไรให้อย่างวะ อุ้ยเนาะปากคือกับพี่ตะไลคนว่างหันให้อ้อยให้มันงามแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้เปิดธุรกิจไปหากินน้ำพาน้ำเจ้าดอกมันจะสิรวย
ห่วยขายข้าวแห้งดีครับ
ไปขายข้าวแห้งมันสิพ่อได้อยู่ได้กินกับเบิ้งตั้งหัวเฮงหนาหนูเนี่ยเปียง
โอ้คิวตุกตุกปากดำๆเจ้ารักตู้บริจาคบัตรเป็นบ่
เฝ้าไปละหาแต่เนี่ยมันบาปว่าเมน
เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวนี้เปิดร้านของขลังให้บูซ่าของขลังเจ๊น้อยพระเที่ยง
โอ้บูชาพระ
เมนค่ะ
หามขายโดนเด้อพี่น้องอยากฟังล่ำแล้ว
ขอเวลา15 นาที
ครับผมก็สิไปแต่งตัวขึ้นมาล่ำสู่พี่น้องฟังคือกัน
เอานี่กะล่ำมะมูติค่ะ
ล่ำน้ำมูสอดแจงครับ
ที่
มวนมวน
พ่อหน้ากูก็ยังห้ากองแล้วเว้ย เอามวนกับมวนกระสัน
ครับผมสำหรับผมมาม่วงศิลป์นะครับเอาไว้พบกันช่วงเรื่องต่อก่อนครับผมขอบคุณครับ
สวดสวดให้หัวหน้ามากแก่ค่ะพี่น้องขีนี่เรารับน้ำมูสอดแจกยี่เมเอออาจารย์สะอ่อนค่ะลูกพระเอกจะได้ แม่มึงเอ้ย เลือดจะไหนมาต่ำกูเฮี้ยค่ะเข่งเนี่ยโอ้ยเขียนเป็นคนอย่างนี้มึงเลยอุบัติอุเบียดข้างนอกว้าย อีเติม
เป็นอย่างเงี้ย
อีฟ้าผ้าหนามือ มึงย่างต่ำกูจะว่าหัน
เอาคอยตำเจ้าตี
แม่มึงซัวว่าต่ำกูสิพื้นพื้นพื้นลงบาลอีกว่า เติม
จ๋า
พอดีแหละมึงมาอีหามึงกูสิพาตัวเอาเงินพี่น้อง
ตัวเอาเงินพี่น้อง
เออต้มเอาเงินเขาเจ้ามาหลายๆจังสิ
ตัวบอกว่าพระเจ้า
แมน
ห่วยแสบข้าวต้มหนองว่าบ่
โอ้ย มึงว่าไปหาสแต็กมันว่าเป็นต้มซีต้มไข่แล้วนั้นเปิดร้านลูกเปิดร้าน
เปิดร้านเลยเปิดร้านเร็วๆเฮ้า
เปิดร้านเร็ว ป้าเปิดร้านสิบ่ได้เงินเขา เป็นอย่างอีกว่า
อ้าวอันนี้นี่ล่ะครับศิลปินแม่นผู้ให้ลำเลียงหนังตัวลูกกันเด้ดอด่วนเอ้ย ฮ่อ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 
มึงสิว่าไปฝากพ่อมึงจะมาปอบ เอา
ไอ้ตูด เลือดซื้อต้นดีว่า
เออเออเออเจ้าได้กับซื้อเตะ ขายมันเหมือนเด้อเหลือสามแพ็คพี่น้องขาเหลือแค่สามแพ็คค่ะผู้ใดซื้อสามแพ็คสุดท้ายคอยให้หอมอีถือไปเลยวันเถอะ
เอามึงเอ้ยไม่ใช่หนังกำลังจกเงินยัดใส่ถุงเลย
ซื้อรถซื้อรถว่าเข้มดอกประเดี๋ยวกูข่อยย่างกระไตไว้วันเถอะ อันขอโทษค่ะ อันนี้งานศิลปินผู้ไทยค่ะว่าเป็นงานเงี่ยวกันงานเงี่ยวไปมองอื่นไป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 
วันนี้บ่ได้มาเล่นเดียวแล้วว่า
เอ้าเจ้าบ่ได้มาเล่นเงี่ยวเจ้ามาหยังสั่น
คือจังเสีย
เออ
วันนี้มาเปิดธุรกิจอยู่แถวอู้ทุ่งพ่องสั่งเลยว่า
โอ้มาเปิดธุรกิจอยู่แถวอุทุมพร
แม่งแล้ว
ธุรกิจอีหยังกิจ
วันนี้เปิดโรงเฮีย
เงี้ยมึง
น้อย น้อยน้อยน้อย
จ๋าพอ
พี่น้องทั้งอุทุมพรหัวขนตุลุกสู่ประกอบ
ว้ายเจ้าว่าหัวว่าหัวไม่ใช่นึงนะอยู่กับกลางทั้งหัวทั้งโจกของเจ้าของ
เอาไปจังเราคือเห็ดจังสั่ง
เราญาติเราเงียวหยอด
โอ้สายยกมาเรียน
เออสายหนุ่มบ่ดี อันเดียวให้คอยถามให้ถอดเจ๊
ถามเลยถามเลยอ่ะ
เบ้าให้คอยฟังไม่ก็ดกคอยพุ่นคลองใจว่าถอดเจ้าเปิดธุรกิจอีหยังก่อ
โอ้วันนี้เปิดโรงเฮีย
เอาโล่งอันนี้พี่น้องเจ้าพากันเปิดยุติให้คอยถามเนี่ยบัดที่
เปิดละ ถามได้ป่ะ
โล่งอันนี้มันเปิดจังไหนสันเด
โอ้คือจังศิลา
เออ
โลกหีของวันนี่สี่แยกป่าเพชรหีอยู่สองสลิกสั่งเลยว่ะ
เมมึงแยกประเภทพร้อม
แม่งแล้ว
ประเภทที่หนึ่ง
ประเภทแรกนี่แม่งหีแห่งสั่ง
เมมึงแห่งเขาก็ซื้อที่ประเทศนี้
ชื่อแล้ว
ประเภทที่สอง
ประเภทที่สองเลยแม่งหีเปียกสั่งเลย
อันแห้งๆกูพ่อเข้าใจอยู่ดอกเก๊กแต่ว่าอันเปียกๆมาบอกปิตายางยากเทศเด้
โอ้มั่งบ่ยางอยากลา แต่ว่าอ้วหังสีบ่ค่อยรับสีเท่าลังเองว่ะ
เอาเจ้าคือบาลาบ
อ้วยังค่อยขาข้าแล้ว
เอามันมีขาดค่ายุติเก๊ก
โอ้ยมีละเรามั่งสีอยากเรา
ว่าอยู่นี่เจ้าเปิดโล่งหยังก่อว่า
ลงเหีย
เนียนยุติโล่งอีหยังเว่าดีๆก็ดู
มั่งบ่แมนที่ลือเข้าใจแล้วเราโยเจ้าเลยล่ะ
เอาแล้วกูเข้าใจจะไหนมึงอธิบายกูฟังดู
มั่งบ่แมนลงหีแล้ว
แล้วมันโล่งนิ้วได้
ลงหีเข่าหีออกเลยแม่หีเข่าหีออกนะ
โล่งหูเข่าหูออก โอ้โล่งสี
เรามาสั่งปองเถอะ
ประกอบฟ้อนอ้อมเจ๊กไอ้หึ
ไอ้ยัง
มึงกับบ้าโล่งสีมันเลี้ยวมันถ่วง
เอากูบอกเจ๊กว่าคือละ
โอ้ยเนาะอันละเจ้ามาหาข่อยเจ้ามาหยังก่อว่า
คือจังศิลา ว่าอะไรยิ่งข่าวายุแถวประเทศไทยนี่ของลับของหลีว่าเลยสิมาหาบูซาของหลีสั่งเลยว่ะ
มาบูชาของดี
แม่งแล้ว
มาถือกมองละเจ๊กเอ๋ยเนี่ยร้านบูชาของ
แม่มึง
อีเติม อีเติน อีปอบเอ้ยร้านบูชาของดีมึงเอาบ้านผีสิงมาหาของ อันขอโทษเจ๊กหมู่บ้านมุกข่อยไปเปิดร้านอันบ้านผีสิงบ่มีคนเขาจ้าคน
เป็นหยัง
อันเขาย่านมุกข่อยมันสด
โอ้ส้มขายเป็ดแต่ย่างก็ผีละ
โอ้ยย่างมันแต่ เนี่ยซื้อร้านใหม่มาเถอะ ว่าเอาบ้านผีสิงมันก็ไปสุขามาพอเมื่อกี้ปอบ มึงเอาไม่หยังไปสุขามึงไปเห็นติดสองห้องคอรออยู่หันกลางเดิน
โอ้จะว่าสั่งว่าฉี่แล้วหน่อย
ไม่หยัง
หลอกแค่ปลาเต็มหลังในที่เลย
ดอกแค่เพราะเป็นดอกแค่ประกอบ
แม่งหยังสั่ง
กระดาษที่สู้ฉี่เลย
หามก็กลัวจิเก็บมาหลวกสู้พญาวี่จริงอยู่
เออจะเก็บผ้าสู้กันกิน อันเจ้าอยากได้หยังก็ว่าจะไปซ่าซื้อร้านมันพอ
คือจังศิลา อ้วนอะไรยิ่งข่าวว่ากุ้งมั่งทองกักล่างขวกอยู่ในประเทศไทยนี่สากสีคักสั่งหลอกว่า
อยากได้กุมารทองกับนางกวัก
แม่งแล้ว
มาถือมองละเกกกุมารทองกับนางกวักอยู่ร้านฉันกะมี
อังนี้ก็มีบอก
อันดับหนึ่งเลยนี่ต้องกุมารทอง อีเติมเติม ซับกันลาซับกันซับกัน ใจเย็นๆเจ๊กใจเย็นๆ ฉันจัดหน้าร้านมาท่านได้แล้วใจเย็นๆอ่ะ แต่ อันซับกันกุมารทองเห็ดทานั่งกวกนั่งกวกเห็ดทากุมารทองอีปอบมึง เลยอะไรเงี้ยเขาเจ๊กเจ๊กเอ๊ะนี่กุมารทองกับนางกวาก
ไอ้ยาว
มึงตื่นหยัง
แหม
น้อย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 
ไม่ละลาย
ไม่หยังอีกเนาะ
น้อย
จ้า
คู่ปีแดนลำดวนเอาตลกผู้ใส่แต่มาฝากได้น้อยเอาบ่
เอารอบ่พอ
รออยู่
รอเอาเลยเอาเลยพอค่าตัวเท่าไหร่กว่าสิจ่ายเองดอก
แต่เจ้าของกระติดลบอยู่ญี่ปุ่น
ไม่แต่ว่าผู้ใส่กล่องอย่างเดียวผู้สีโลพวกกระเทยกล่องเอเล่อยู่นี่
ไงใจโต
ลองเบิ้งเสร็จแล้วเนาะ
เงินที่ซื้อปลาทะโลสแตกกับผมมีผัก
เอาเด็กกันเนี่ยน้ำกันตัวปอบมึง
อ๋อ เขาเลี้ยงไม่ออกมาเนี่ย แหมมึงมันอย่างอีกรอบกูรอบแบบนี้หรอ
เอามึงถามหากูไม่ทอดกับแม่งกวกว่าไม่ตี
กุ้งมังทองกำลังขวา
ถูกต้อง
แหม มึงกุ้งมังทองจังไหนมาคือพ่อใหญ่วีระพงษ์แห้งสว่าง
เอาหาทางทองมึง
แม่งหยัง
สร้างปั้นข่อยมากนี่ละพง
โอเจ
พระเจ้าเล่นปั้นขี้โพโยโยดขึ้นว่านี่ละพงมันเถอะ
องค์ละจักบากละนี่ล่ะ
เอาข่อยให้บ่เพ่ง2 องค์50 บาท
สององค์ห้าเสียบ
ส่งฮอดประเทศบ้านเจ้าเลย
มีบริการส่งพร้อม
ถูกต้อง
หรือรวมมาเลยทั้งค่าเช่าทั้งค่าส่งมาล่ะ
ค่าเช่า2 องค์50ค่าส่งนี่50,000
อ้าว ค่าส่งจังไรสิแพงก็ค่าบูชาบางเนี่ยล่ะ
เอาบักขวามึงไม่รถธรรมดาสิแก2 องค์นี่เป็นทรงข้อมึงหอดเงี้ยอยู่ตี
โอ้ลุงนี่ต้องโลกแก่ไข่เนาะวะ
เอาว่าเก๊กเอาว่า
ว้าวหรอก
ว่าเอาเจ้าอยากได้หยังเดี๋ยวนี้
คือจังสีนาลอยลา
คือยังไง
เสียชายและลองทำวันนี่เป็นประเทศจริงแมงมา
โอ้โคตรพ่อโคตรแม่มันเป็นจีน
โอ้ยมึงบ่ต้องออกข้อโคกกูกันเลยหรอกที่มามึง
อุยานพี่น้องนั่งกันนี่เพิ่นบ่รู้
เสียชายและลองของวันนี่เป็นจริง
เออ
มันต้องเป็นพระอยู่ไล่กัดเจ้าแม่พวกอินสั่งเลยว่าอะไร
ถ้าอยู่ไรจะแม่กวนอิม เหตุเอ้ยข่อยสิเว้าสู่เจ้าฟังเนาะ ว่าหันกุมารทองมันบ่ ว่าขังทอพายุไล่ข่อย
อันนี้ลือกับนี่ติ
นี่พายุไล่ข่อยยังขังเนี่ยต้องพายุไล่อะ เจ๊กเจ๊กเธอนี่พายุไล่กับเจ้าแม่กวนอิม
ไอ้ยา
ไม่ยังมัน
แม่ คุ้งพระธรรมซ้ำจังสวยลูกรวย
แปลเงินกัน
เอาพี่รองกูมาไว้เลย
พี่น้องเฮ้ยเมียแล้วกว่า
โอ้ยแม่หมูกุยหาทางบังขอบคุณครับมาเบิดสู่โค้งพลังลอย ขอบคุณแม่เซียว จากวงเจริญบันเทิงศิลป์
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
นางเอกวงเจริญ
นางเอกผมเจริญ
แมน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 
เอาอีนามาอยู่น้ำเฮานี่
เอ้ยอื่นมาหาสแตกนี่ยังวะหักแล้วหักอีค่าตัว
เอาก็เอิ้นมาให้กูตัวหักเงินนี่แล้ว
เอาเลย ของขังมึงไปใช้เบิกเลย
โอ้ยบักหาขวดทองมึงของหักกูหายตัวไปใช้ผู้บัตรที่ดี เจ้าอยากได้อีหยังกอบพายุไล่วัดนี้
อยากไล่พายุไล่ใส่เลย
พายุไล่อยู่ห่านคอยทางก็ยังเลี้ยวไปเลี้ยวไปยิบกว่าไป
มึงว่ากันไปเลย
คอยจมมันมูมามั่งไปซื้อเจ้าอยากได้พายุไล่วัดนี้ นี่เจ้าเห็นว่าพายุไล่ข่อย
โอ้ยคงชิงกูรู้ข้างปาก
มึงไปหยัง
เมียมึง อ้าว
ไม่หยัง
ไหนเจ้าแม่กวงอินมาคือยีร่างขวกตัวบางหังชาวาลอย
ไปสร้างปั้นคนเดียวกันซื่อๆดอกแต่ว่าพุทธคุณคนละอย่างเลยมาหัดพอ
โอ้พุกทักคุ้งคงละยัง
เออ
ว้าว
ไม่หยังอีกเนาะบัด
หมกลูกมายองเท่านี้ไหม
ขวบขวบเพิ่งมาเป็นมดลูก
แม่งหยังอ่ะ
สร้างปั้นเขาเมาเหล่ามันเลยปล่อยปูนโยดลงซื่อๆก็
โอ้ตี
เออ
ไปเชียว
วีจะได้จะไปบีบให้ค่ะแค่นี้สิ
ผูแม่มึงหยังมาลุม
มันว่าถ้าเด็กกล้ามเนาะ
ว่า
ไม่หยังอีบัง
พายุไล่ลือคือว่ามีตาบางเนี่ย
เอากูลืมเบิ่งตัวบัดใดแม่มึงเจ้าก็เอิ้นฟ้าวโพดฟ้าวโพดดอก
เป็นหยัง
มันฟ้าวลงมาจากสวรรค์นี่กอตามันไว้ตัวหานา
โอ้แม่กอตา
เออ
ให้ว่าสั่งเจกเบิ่งแกเลย
เอาสั่งเลยสั่งเลย
เฮ้ยมันอยู่ใส่เนาะเป็นตาเบิ่งแต่ละวะ กูเห็นละลอยกูเห็นแล้ว
แม่งหยัง
กูเห็นตาอยู่งองต่อมั้งอะ
โอ้ยบักฮาขวดทองเว้ยกูต้องว่ามันเหยียบงูวันทองแม่เอาแม่มึงพาอยู่ไล่กูยืนนั่งเศร้าห้าห้าปัดหมาแม่ก้อนมาที่นี่
แกจังไรเสี่ยวมังครึ่งมาไรบางเนี่ย
ยืนทาก็จะนี่เดี๋ยวกูแบกเสื้อมาให้ หาขวดทอง สิมาตัวเพื่อนเขาจะมาตื่นกันนี่มาเลยสิมาได้เฮือนเขาข้าวมาเลี้ยวเขาข้าวยางที่นั่นกับข้าวยางเลี้ยวพอ เลี้ยวเลี้ยวไอ้เขา โอ้ เที่ยง มาแล้วเก๊กขา
ไอ้ยา
ไม่ยังอีกบัด
แม่มึงอีกชิลิกนี่จริงมาลอย
ลองเบิ้งเสลวเอาบ่กอ
กูบ้าหรอก
เอามาสีเมียงไอ้หลอกกูอันเชิดมาจากว่าอย่างตายกูเตะออกเจ้าอยากได้หยังเจ้าเบ้ามาว่านเถอะ
เอาจังสี่ลาบ้างนี่ลา
เออ
สรุปย่อๆเลยบางเลย
ว่าต้องย่อละกูปวดหัวเขา
ยล่ะฟังกูสักกองเลยล่ะ
เออว่ามาว่ามา
อ้วนแหละยิ่งข่าวว่าผ้าอีหงังนี่มั่งศักดิ์ศรีแท้ได้อ้วนเลยอยากไล่สั่งเลยว่ะ
โอ้เจ้าอยากได้พระอีงาง
แมงแล้ว
โอ้เจ๊กเอ๋ยอยู่ลานฉันก็มีพระอีงางว่าหันทอง
อ่ะมีลือกับมีจี
ขังเป็นขังเป็นพระอีงางล้านคอย ต้องพระที่อะ ห่วยเจ๊ก
ฮะ
คอยว่าพระอีงางเจ้าจะพึ่งเอาเจ้าเอาพระอีกองก่อนบ่
ว่า
พุทธคุณก็เลิศคือกันเจ้าก็เห็นเปลี่ยน
มั่งว่าแม่งฮะ
จูดกูจูดเสียงกูบักว่ามึง
ว่าไปยังนี่แล้วพ่องมองอีกแล้วมั้ง
บักว่ามึงไอ้นะ
กูเป็นโค้งชิงลูกๆจังเลยเหรอ
มึงสิไปยากอย่างพอยีวิรพงษ์
มั่งว่าแม่งพาอีกล่องนี่นี่ลอย
เป็นหยังสั่น
บางกูเอื้องหลากเบื้องบางยัง
ดากจังไหนมันมาเป็นดาก
อุ้ยเมืองไปเมืองมามาคือของแท้
นี่คือความจะเสียหยังบัดที่นี่
ให้ว่าลูกจักบาทไงล่ะ
เอาจากลูกกับลูกตัวขอมาคิดเงินเลยวันค่ะ
แต่ว่าให้ว่าที่ถางกอง
อธิษฐานหยัง
อธิษฐานคองไงนี่แล้ววะ
มีมึงเกิดได้ไงแม่กูก็สิเคยเห็นเจ๊กไหวดากบัดที่นี่ เอาฐานกับฐาน
สาธุเลย คุ้มครองเอ้ย
มีมึง
ข้างจิกจะกะ โอ้ยอีผักมึงไงล่ะ
มึงกับบายบายเทียกันจุดพุทธยุทธศาสตร์มันนะแบบว่า
อ้าวมันเป็นหัวของไม่เห็นว่ามันเป็นตูรูอยู่ห่างอยู่กลางๆอ่ะ
โอ้ย นู่นของมันซื้อๆมึงจะไปรูปของหัน
เอาเขาก็ลูกลูกของตัวละสิลูกใส่สั่ง
เอาคันบากลูกมึงไปจะขบเลี้ยเอาบักกวา
มันเป็นตาแง่ ข้างจีจะกลางว่าสิไปไรลี
ตายแล้ว
ขอให้ของไรลี
ผมที่ลูกเมื่อไรยี่ห้าหนึ่งบัดนี้
หลังลีคือเสียงป่าลังแล้ว
ดับเลี้ยวมึงบ่บัด เอ้า เป็นอะไรล่ะเจ๊ก
กูสมัครตก
สมัครหยังก่อ
สมัครตก
อันนี้มันมาเป็นกินโตด
มันแมงหยังสัก
กลิ่นอายแห่งความศักดิ์สิทธิ์ประกอบ
โอ้กะสิสักสีโคกจงกูขมข้อมาลอย
อีเติมอีหาฟาดพ่อมึงเขาเสียวพระอีหงางมึงก่อคนว่าหาพ่อมึงอีปวด งางพระอีหงางนี่อีหางมึงเลยสิบ่ได้เงินเขา งาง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 ขาออกงางอ้าว ปาด เก๊ก เนี่ยพระอีหงางของแท้มาที่นี่
ไอ้ยาว
ไม่หยังมัน
ว้ายคุ้งพระถังสังจังสวยลูกรวย
แม่มึงเอิ้นหาพระถังซัมจั๋งละบัดมึง
เกิดมาบ่เคยพ่อเคยเห็น
ว่าเคยเห็นหยัง
หีไงก็หลาก
ปากคนว่าเมื่อนี้ใหญ่ใหญ่เนาะ
ไงนี่มึงปวกเงี้ยวตื่น
อันบ้านสูงเมี่ยงสูงว่ามีสติใหญ่ใหญ่จังสิ
อุ้ยมีอยู่แต่มังมาไงปังนี่สั่งเลยวะ
เอาใหญ่จังสิขังที่สุดเอาเลยเจ๊เอาเลยเอาเลย
กองเชียวให้ว่าหยอกเลยบอ
หยอกยังบัดนี้
หยอกที่นี่ละไว้
แม่มึงเครื่องวายดาบเครื่องหยอกมึงมา เอาหยอกหยอกหยอก
ว่าชีหยอกกันละ
หยอกเลย
ปูไตปูไตปูไต 耶稣没西吧？耶稣嘛个话，一遍。
เป็นยังบัดนี้
โอ้ย
ไม่ยัง
หีกักมือกู
เราไปจกหักคอมึงจะปอบโอ้ยอุบัติเหตุ
แม่มึงกลัวแมงอย่างอึ้งบัง
จกมาถือบังถือมึงหูมันเอาบ่เทกเอาบ้า
ว่าอยากไล่อยู่เลย
อยากได้เก่าเลยข่อยให้บ่แพงเลยองค์นี้ข่อยอยากขายออก
แต่ว่าให้ว่าทดสอบเลยบอ
ทดสอบอีหยังอีก
ว่าสิจุกกับโพก
โอ้สิจุดกระโพกบวงสรวงอ่ะ
บอแล้วจุกใส่ฮีนี่เหรอเว้ย
เอาแต่ว่าจุดใส่กับว่าปิดแต่เบิ้งซ่วงมึงจุดใส่มันสิว่าอาซาวาอยู่ที่บักปอบ
มาเป็นหยังหรอกอ่ะ
เอาจุดเลยจ้างกับว่าแตก
ถ้าว่าจะเข้าแล้ว
อย่าไปญาติมันว่าแตกมันว่าแตกเสื้อใจโลดว่าแตก
อ้าวพระอีงังกูเสียไปใส่วะ
มาห้าขวดทองมึงเพราะว่าตะไคร้งางแม่งกูกับว่ายุขตั้งไงปะนัน อันนั้นมันไม่เป็นบังกระโพกแล้วมันบังระเบิดแล้วบักปอบมึง
มังบ่แมงมังระเบิด
บังหยังสั่น
บังเสียงเสียมซี่วะ
บังเสียงเสียมซี่ อุปาทเนาะอีเติม
โอ้โหจักอย่างช่างถาม
อีหา มันบ่เป็นบังระเบิดละยัง เร็ว
ลอยไม่ยังต่ำกูลอย
กูอยู่พี่บักพากมึง
โอ้
โอ้ยพุทธคุณไปงางสูตรเจ้าซื่อๆดอก
โอ้มังสู่แข้งเอาหัวเข้ากูหลังโปกเลย
มันสูตรค่อยๆอยู่ได้นี่ถ้าสูตรแห้งมึงโฟกไปหอดคอกง้อเลยบักฮะ
เอ้ว้าวมึงว่ามึงว่า
อยากว่าเตียกอุดเอาละ
มันกับพวกกูไปยูลีเลีย นี่ของแท้เลยบางเลย
อันเดียว บ้างเดียวก็ได้ดอกมึงมาหาใส่กันยังตุกสามบ้างบักฮามึง
เอาขังมั่งซักสีจึงมันต้องชงสั่งบางวัวอะไรตีมา
เอาจุดไล่จากกับว่าแตกว่าต่อ
ก็สิจุกไก่ว่าที่ถามกองเลย
อาจารย์เนี่ยคือจะมันปวดเงี้ยวนี่แหละเพราะอีงานกูมือนี่
มึงตายแล้วเลย ไอ้ว่าที่ถามกอง
อาจารย์ฐาน
สว่างเลยละ
สว่างยัง
สว่างหียังมาไป สว่างรู้ไทยกันเลยนะ
ก็อยากหูเนาะ
สาธุละ คุ้งเหีย
สาธุ
ขังจิกจะกังว่าสิไปไรนี่
สาธุ
ขอให้หีเงินนี่ลำกลมลำเลียบบูขาเลย
พอมีบูซ่านี่ย่างเดี่ยวยี่หลีเนาะบัดใดอ่ะ
ปวกเงียวอีลีตีเติม
จะไปยอมของหนังกูฟ้าจุดสอมันจุดแตกดอก
ว่าสิจุกกันเลิกบางนี่
เลยจ้างกับว่าแตก
แต่พ่อ
โอ้ไม่ไม่ตัวไม่
กระพกกูคือว่าแตกว่ะ
เห็นบ่ขางบ่
อ้าวพวกนี้ยังไงกุกบักนึงอ่ะ
ก็เจ้าดับไฟอ้อย
มันบ่แมงหลับไฟอ้อยเลยล่ะ
ดับไฟหยังสั่น
หลับไฟหมอยคักๆล่ะกูว่า
เห็นบ่ขนาดเจ้าจุดไฟมันยังร้อนใหม่เนาะ
เอาแท้เลยบาด
เอาแท้ที่บัด
ว่าสิเล็บใส่ขังนี่เลยบ่ล่ะ ขังนี่กับอะไรเว้ย ว่าสิเล็บใส่ขังนี่ล่ะ ขังนี่กับอะไรวะเล็บแม่มันใส่นี่ล่ะเว้ย
โอ้ยเจ๊
ฮะ
พี่น้องเพิ่นบ่เห็นว่ะ
เป็นหยัง
อุ้ยเอาลงมาทางล่างก็ได้
แม่มึง ใส่บ่ลงไปกองอยู่หลากกุ้งจี
บาดเจ้าเสียบ่ว่าสร้างปั้นคอยดิปั้นดีคักปูนก็แตกแล้วจัดไปแต่ว่าท้องมันแตกบ้านท้อง
ลำตาพังเลยเลยไหม
เอาคืนเอาคืนรีบโอนเอาคืนเอาคืนเดี๋ยวเอาคืนเอาคืน
เอามาขึ้นเอามาขึ้น
ไปใส่ก่อน
มันไปใส่ละหน่อย
เอา
หัว เอา
แม่มึงหายโตได้
มาหอกผีไว้แถวนอน
เอาจุดฝ่า
ตัวกันแล้วบังนี่ละ มึงยับไปแม่มึงยังไงนี่ยับมาอีกไปยังอ่ะ ตัวกันละ โอ้ยมันคือล่มแม่มันสวะ
ย่างเขาว่าแตกกันยังละ
มุงเอเลยเลย
เนี่ยสองหัวไม้ติบักปอบมึง
ตาเจ็บพี่น้องอุทุพรมาหัวดีเด็ดด่าก็มีแค่บางก็จุดอีกจุด
เศร้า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 
เศร้าเฮ็ดอย่างพี่น้องก็แล้วหัวแตกโคกโคก
แต่มาสิบักไปจุดบ้านนั่นมาสิเรียนจากคนมา
อ้าวลินพ่อเฮาบ่ได้เกี่ยวกับพี่น้องเพิ่นไม่เนาะ
และยังไม่เคยปรึกษากัน
เอาก็ปรึกษากันตั้งแต่ซ้อมออกจากบ้านมือแรกผมจะกระยังว่ากับสิจุดกระโพกใส่
จุดกระเพาะใส่กับใส่บังเดียวได้เป็นหยังสองบังสามบังคุณเว้ย
เอามือนี้มันแตกจากบ้าง
สองบัง เดี๋ยว
ไม่ยังบัด
มีมันนี่สักเกียรถืออีหลี
ป้า
ไงช่วง
พูดดีตับไงกุ๊บ
เฮ้ยเล่นหยังมาถามกันจักเถื่อ
เอาสิไปถามยังพี่น้องหัวกันเลยนะพี่น้องหัวไม่นอก
บ้านพ่อบ้านเมียสุภาพคุณกระบอกใส่หูดิ
เอากระบอกพี่แหละเขาก็สิลองจุดใส่ข้อมือหน่อยยี่ปอบเนี่ย
ไปจุดใส่ผู้อยู่ข้างหลังคุณ
จุดใส่พาย
พญายวีรพงษ์ โอ้โหเราเบิ่งหนังบอกเสีย เอา